และในคลิปนี้เราก็ยังอยู่ใน map Dead Rails เราจะมาแก้มือจากคลิปที่แล้ว พอคลิปที่แล้วรถไฟของผมได้เกิดเชื้อเพลิงหมด ผมได้เลือกที่จะขี่ม้าเดินทางต่อ พอถึงจุดหมายปลายทาง ผมก็ไม่รู้ว่าผมมาถึงกี่เมตรกันแน่ ในคลิปนี้ผมก็เลยได้ตั้งกฎขึ้นมาว่า เราห้ามทิ้งรถไฟไว้กลางทางโดยเด็ดขาด และเราจะต้องทำเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ เราจะต้องไปให้ไกลที่สุดที่เราจะทำได้ด้วยเช่นกัน และก่อนที่เราจะออกเดินทางไปผจญภัย ทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ก่อนที่ผมจะออกเดินทาง ผมต้องเดินทางไปที่ร้าน trading พอมาถึงร้าน trading เราก็จะเจอทองที่วางไว้บนพื้น ให้เราหยิบทองขึ้นมาและมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ บาท ซึ่ง เจ็ดสิบ บาทนี่คุณจะเอาไปทำอะไรคุณก็คิดดีๆด้วยละกัน ส่วนผมผมจะเอาไปซื้อปืนหนึ่งกระบอก และก็กระสุนหนึ่งกล่อง ส่วนเงินที่เหลือเราก็จะเอาไปซื้อถ่าน และยังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับมือใหม่ให้คุณเดินมาตรงนี้ ให้เราเก็บหนังสือพิมพ์ สาม อัน แล้วก็จะได้เชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็อย่าลืมเอาเชื้อเพลิงมาใส่เตาด้วยนะ ไม่งั้นรถไฟคุณก็จะเดินทางไม่ได้ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะออกเดินทางกันได้แล้ว โดยที่ผมไม่รู้ว่าด้านหน้านั้นเราจะเจออะไรบ้าง พอเดินทางมาถึง แปดร้อย เมตร ผมก็เจอกับบ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนแหละครับ มีบ้านมันก็ต้องมีซอมบี้ ผมที่มีประสบการณ์นิดหน่อย ซอมบี้แค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ แถมผมยังจะเอาซอมบี้ไปเป็นเชื้อเพลิงด้วย และแน่นอนว่าในบ้านมันก็ยังมีอีกหลายตัว ผมก็ไม่กลัวที่จะเดินเข้าไปชาร์จ แต่ผมโดนตุยตูด ผมเลยถอยออกมาตั้งหลักเพื่อที่จะยิงมันจากระยะไกล เออ แล้วก็ตีแบบนี้ก็ได้นี่หว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ปืน เราตีมันผ่านผนังบ้านได้เลย ถือว่าดี ดูดิทุกคนง่ายมากเลย นี่ นี่เนี่ย เฮ้ยทำไมตัว โอ้ยเฮ้ย เฉย ไวจังวะ หลังจากที่ผมกำจัดซอมบี้หมด ผมก็ได้เข้ามาสำรวจบ้านเพื่อที่จะหาของมีค่า แต่ว่าของมีค่าไม่ค่อยจะมี แต่ก็ยังดีที่มีขวานใหม่ให้เรา เฮ้ยทุกคนเราเจอขวานใหม่ว่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่ม damage ให้เราหรือเปล่านะ ส่วนซอมบี้เราก็จะเก็บไว้เป็นเชื้อเพลิงให้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ มันก็จะเป็นลวดหนามนะ เราสามารถเอาไว้เป็นที่กั้นได้ กั้นไม่ให้ซอมบี้วิ่งมาหาเราได้นะครับ ก็คือดีอยู่พอสมควร แต่ว่าเสียดายที่เราได้แค่อันเดียวเองนะทุกคน เราต้องใช้ประมาณสองอันก็น่าจะได้อยู่นะ นี่แค่เริ่มต้นนะเนี่ยทุกคน ของมันดูจะเยอะ หรือว่ามันดูจะเยอะเพราะซอมบี้วะเนี่ย ซอมบี้มีทั้งหมดสี่ตัวห้าตัวได้นะครับ เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงนะ และตรงนี้ผมก็เสียเวลาสักพักหนึ่งกับการสร้างกำแพง เพื่อที่จะไม่ให้ซอมบี้วิ่งเข้าไปหาเราได้ตอนกลางคืน โดยไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า ก็ลองทำดูแล้วกัน นี่เป็นไงทุกคน นี่ก็คือกำแพงที่ผมได้สร้างไว้นะครับ เป็นไง ทุกคนคิดว่าซอมบี้เนี่ยมันจะเข้าไปหาผมได้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะเข้าไม่ได้นะ ขนาดผมเนี่ยยังเข้ายากเลย โอเคเดินทางต่อ เจอบ้านอีกแล้วทุกคน ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมันก็ไม่ห่างจากบ้านหลังแรกมากนะ ดูดิมันอยู่ใกล้กันมากเลย เอาเป็นว่าเราจะไปสำรวจดูนะครับ แล้วเราก็ต้องเตรียมพร้อมด้วยนะ เพราะว่ามันต้องมีซอมบี้อยู่แน่ในบ้านน่ะ น่าจะหลายตัวอยู่นะ บ้านแบบนี้ นี่ไงทุกคน ซอมบี้เป็นเชื้อเพลิงที่ดีเลย แต่ว่าเราจะไม่ใช้ปืนนะ เราจะใช้เป็นขวานใหม่ของเราเอง จากคลิปที่แล้วเนี่ยมีน้องคนนึงเขาบอกว่าเราสามารถตีซอมบี้ผ่านผนังได้นะพี่ ดีเลยแบบนี้ทุกคนเราจะได้แบบไม่ต้องไปเสี่ยงมืดแล้วทุกคน หมาป่ามันต้องมาแน่นอนอ่ะ หมาป่าแบบร่างบึ้มอ่ะ โอ้โห เราต้องรีบจัดการตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็รีบไปนะฮะมันอันตรายมากตอนกลางคืนแบบนี้นะไหนดูซิว่ามีของมีค่าหรือเปล่าผมไม่มีเลยทุกคนแต่ว่าเอาซอมบี้ไปก่อนแล้วกันอุ้ยมีแจกันขายได้ห้าเหรียญแล้วก็เก้าอี้เป็นเชื้อเพลิงได้นะอุ้ยโอ้โหมันยังมีอีกตัวทุกคนมันบั๊กอยู่ในโต๊ะนะเอาเป็นว่าเราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันทุกคนแล้วเราก็รีบขึ้นรถไฟแล้วก็เดินทางได้เลยก่อนที่เราจะตายก่อนนะนะนี่ไงหมาป่าดีนะที่เราแบบออกเดินทางก่อนนะถ้าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะโดนลุมฆ่าตายเลยก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นหมาป่าแบบธรรมดานะอุ้ยโดนตีมานะชิบหายแล้วทุกคนโดนตีมาทีไรผมแบบกลัวตลอดเลยก็อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนกลางคืนนั้นมันเป็นอะไรที่อันตรายมากผมเลยเลือกที่จะขี่รถไฟไปต่อรอให้มันถึงเช้าแล้วค่อยลง ทุกคนครับคือตอนนี้เนี่ยเรามาเจอร้าน trading ทุกคนเราสามารถขายของได้แล้วก็จะมีของให้เราซื้อด้วยนะแต่ว่าด้านหน้าคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันที่เพิ่มเลือดนี่ว่าโอ้ปกติเนี่ยผมจะเจอมันอยู่ในบ้านนะแต่ว่านี่มันอยู่กลางแจ้งเลยก่อนที่เราจะไปร้าน trading เดี๋ยวผมขอมาสำรวจตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันมีของมีค่าหรือเปล่าเฮ้ยยาพันแผลอีกแล้วทุกคนอุ้ยอันนี้ก็มีอุ้ยได้สามอันเลยว่ะตัวนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับทุกคนแต่ว่ามันมีราคานะแต่ไม่รู้ว่ามันขายได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเอาไปขายกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะแจกกันห้าเหรียญเก็บไว้เลยไปฮะเดี๋ยวเราจะเอาของไปขายกันแล้วไปดูว่ามันจะมีของอะไรขายให้เราบ้างนะฮะขายไปทุกคนขายให้หมดเลยมีอะไรขายให้หมดทำไมตัวนี้มันขายไม่ได้วะเนี่ยช่างมันทุกคนอันนี้ก็จะเป็นราคาที่ผมขายได้นะครับก็จะมีห้าเหรียญแล้วก็สิบสองเหรียญด้วยนะก็ไม่เยอะนะน้อยมากเลยอ่านี่ไงทุกคนชุดเกราะราคาเท่าไหร่ โอ้โหโคตรแพงเงินเราซื้อไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเราซื้อตัวนี้ไปแทนแล้วกันทุกคนเป็นลวดหนามนะเพราะว่าเรามีแล้วอันนึงเราก็ซื้ออันนี้ไปก็จะเป็นสองอันพอดีมันน่าจะกันซอมบี้ได้ดีขึ้นเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปวางดูกันนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าโอเคตรงนี้ เรียบร้อย perfect ทุกคนเป็นไง แต่ว่ามันมันน่าจะเข้ายากอยู่นะเนี่ยทุกคนจึ๊บโอ้โหถ้าผมโดนซอมบี้ไล่เดี๋ยวผมว่าน่าจะเข้าไม่ทันน่ะน่าจะตายแน่นอน เข้ายากอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไร เพื่อเป็นการคุ้มกันที่ดีมันต้องเข้ายากๆแบบนี้แหละทุกคนถ้ามันเข้าง่ายซอมบี้มันก็ต้องเข้าง่ายอยู่แล้วใช่ไหมไปครับผมทุกคนเดินทางกันต่อเราจะเสียเวลาตรงนี้นานเกินไปมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะค่ำแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมเดินทางมาใกล้จะถึง หนึ่งหมื่น เมตรผมตัดสินใจที่จะลงสำรวจบ้านอีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้เราเจอซอมบี้ตัวหนึ่งที่วิ่งเร็วเอามากๆแต่มันก็ทำอะไรผมไม่ได้ผมก็ได้จัดการมันอย่างง่ายดาย เจ้าโอ้โหแม่งวิ่งไวจังวะมาแบบนี้กูก็ตกใจดิเพื่อนเอ้ยดีนะที่มาตัวเดียวแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสำรวจกันทุกคนในนี้เอ้ยมีนี่ว่าสองตัวเลยทุกคนมาดิไอ้กระจอก โอเคตัวนี้มันน่าจะติดบั๊กทุกคนดูดิเอ้ยโอ้โหมาแล้วมาแล้วโอเคเรียบร้อยแล้วก็อะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลยทุกคนมีแต่ขยะนะฮะเออแจกันนั่นไงทุกคนสถานีรถไฟเราใกล้จะถึงแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเองนะโอ้โหเราเจอแวมไพร์ด้วยทุกคนเราต้องรีบไปละอยู่นานไม่ได้นะครับเพราะว่าแวมไพร์เนี่ยมัน warp มาหาเราได้ทุกคนก็ไปดีกว่ากลัวว่าผมจะตายนะฮะกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยก็นานมากแล้วโอเคทุกคนเราปลอดภัยละรู้สึกว่าเราจะมาถึงก่อนที่แวมไพร์มันจะ warp มาหาเรานะฮะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะทุกคนถ้าทุกคนมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยพวกซอมบี้แวมไพร์หรือว่าอะไรเนี่ยที่มันเข้ามานะครับมันก็จะโดนมันก็จะโดนปืนใหญ่ยิงนะแล้วก็ตายแน่นอนแล้วเราก็ยังสามารถที่จะเอาศพแวมไพร์เนี่ยเอาไปขายได้ด้วยนะทุกคนผมจะต้องเอาตัวนี้ไปขายด้วยนะเพื่อที่เราจะได้ตังค์เยอะๆนะนี่ประมาณนี้แล้วกันระหว่างที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะรอให้แวมไพร์เข้ามาแล้วก็โดนปืนยิงนะฮะนี่ไงเห็นไหมหนึ่งตัว และมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่ามันจะเช้านะแล้วก็นั่นไงมาอีกแล้วหนึ่งตัวนี่แหละทุกคนคือข้อดีที่เราอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะขายได้ประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหมาป่าเนี่ยมันขายได้เท่าไหร่ยี่สิบหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเฮ้ยทำไมมันขายได้แค่สิบห้าบาทเองอะเฮ้ยได้น้อยเกินคืนนี้เราจะได้ถึงร้อยไหมเนี่ยโอ้โหผมอยากให้มันถึงนะเราจะได้ซื้ออะไรแบบเยอะๆเลยแวมไพร์ขายได้สิบห้าถ้าเป็นหมาป่าที่มันตายเนี่ยน่าจะขายได้ประมาณสิบเหรียญหรือเปล่าตัวนี้มันขายไม่ได้นะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะรอให้ถึงเช้าแล้วกันทุกคนแล้วก็จะเอาแวมไพร์ไปขายนะมาดูกันว่าตอนเช้าเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่และหลังจากนี้ผมก็รอให้มันถึงเช้าพอถึงเช้าผมก็ได้เดินตามหาศพแวมไพร์เพื่อที่จะเอามาขายและสรุปเงินที่ผมได้ทั้งหมดในวันนี้ก็คือหกสิบสองบาทนั่นเองโอ้โหไม่ถึงร้อยเลยและเงินที่ผมได้มาผมก็ได้เอามาซื้อถ่านสองก้อนและก็ไปซื้อลูกกระสุนอีกหนึ่งกล่องและแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องออกเดินทางต่อและเป้าหมายต่อไปของผมนั่นก็คือ สองหมื่น เมตรมาดูกันสิว่าผมจะไปถึงก่อนหรือว่าผมจะตายกลางทางก่อนกันแน่ทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหลังจากที่ผมออกเดินทางมาได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่เราก็ได้เจอกับบ้านอีกครั้งหนึ่งซึ่งบ้านหลังนี้ก็ยังมีซอมบี้อีกเช่นเคยผมก็ได้จัดการด้วยขวานของผมที่มีอยู่เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ปืนให้เปลืองลูกกระสุนเลยสักนิดนึงเพราะว่าซอมบี้แค่นี้มันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วถ้ามันไม่มากเกินนะนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเจออะไรเนี่ยลูกกระสุนปืนไรเฟิลเออปืนอะไรอะปืนนี้หรือเปล่ามันน่าใช่นะครับหรือว่ามันจะเป็นปืนลูกซองวะแต่ว่าเราไม่มีลูกซองอะดิโอ้โหเสียดายเลยทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันโอเคเจอบ้านนี้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะครั้งนี้ก็มีซอมบี้หรือเปล่าไม่น่าจะมีนะครับครั้งนี้เพราะว่าไม่เห็นมีอะไรเลยนะดูซิว่าเราจะเอ้ยโอ้โหไม่มีก็บ้านแล้วทุกคน มีนะฮะรูดไงโอ้โหผีโอ้โหวิ่งเร็วซะด้วยโอเคตัวเดียวทุกคนปลอดภัยนะ แจกันหนึ่งอันแล้วก็อะไรเนี่ยกาน้ำโอเค แล้วก็มีไฟด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้อะไรอะถ้วยเงินตัวนี้มันขายได้เท่าไหร่วะทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยเคยได้ถ้วยทองด้วยนะผมเนี่ยยังไม่ได้ขายเลยเราตายกลางทางก่อนเลยไม่รู้ว่ามันขายได้เท่าไหร่ครั้งนี้เราอาจจะได้ขายก็ได้นะทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็มืดแล้วนะแล้วก็เจอแวมไพร์ด้วยไงยากด้วยแบบนี้ไปกันเลยทุกคนผมต้องรีบไปแล้วทุกคนเราจะอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเสียงอะไรวะเมื่อกี้ โอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคนเจอโจรฮะ เดี๋ยวผมจะลงไปปราบมันเองโจรมันไม่เก่งหรอกทุกคนชิบหายแล้วเจอแวมไพร์ด้วยโจรผมไม่กลัวผมกลัวแวมไพร์นี่แหละมัน warp มาหาเราเลยโอเคแวมไพร์ตายเอ้ยแวมไพร์มันก็ไม่โหดนะ แต่โจร ชิบหายกูตายเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเดียวโอ้โหกูตายเลยอะไรวะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มใหม่กันครับทุกคนถึงแม้ว่าครั้งแรกผมจะทำพลาดไปไม่ใช่ว่าเราจะเริ่มใหม่ไม่ได้และครั้งนี้ผมก็ยังทำเหมือนเดิมทุกอย่างเดินไปที่ร้าน trading เอาทองไปขายได้ตังค์มาเอาเงินไปซื้อปืนหนึ่งกระบอกและซื้อลูกกระสุนหนึ่งกล่องเงินที่เหลือไปซื้อถ่านแล้วก็เดินไปเอาหนังสือพิมพ์สามใบแค่นี้เราก็เดินทางได้แล้วล่ะครับแต่ว่าครั้งนี้เราโชคดีหน่อยผมได้เจอดาบที่ผมไม่เคยใช้มาก่อนด้วยได้ดาบเลยทุกคนนี่ไงโอ้ดาบอะไรวะเนี่ยเออดาบโจรสลัดหรือเปล่าวะโอเคเก็บมาเลยแล้วกันยังไงเราก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วนะถึงแม้ว่าครั้งนี้เราจะเจอดาบชั้นดีหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่เจอสิ่งมีค่าอย่างอื่นเลยสักนิดเมื่อผมเดินทางมาได้ สองพัน เมตรผมก็ได้เจอกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งที่ยืนอยู่กลางทะเลทรายรู้สึกว่าครั้งนี้เราจะโชคดีจริงๆแหละครับเพราะว่าเราสามารถจับโจรเอาไปขายได้ราคาดีเชียว ครั้งนี้เราโชคดีทุกคนเราเจอโจรนะ ดีนะที่เราแบบเจอตอนเช้า ถ้าเราเจอตอนกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่ายากแน่นอนเราอาจจะเจอแบบแวมไพร์เหมือนครั้งที่แล้วก็ได้นะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็โดนโจรกับแวมไพร์ฆ่านะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ที่เพื่อนมันตายหมดเนี่ยก็เพราะว่าไอ้นี่มันไม่ตามเลยทุกคนดูดิมันอยู่คนเดียวอยู่ซะไกลเลยโถ่เอ้ยถ้ามึงตามเพื่อนไปเนี่ยกูตายแล้ว แต่ก็ดีเหมือนกันที่มึงไม่ตามไปอ่ะเออทำให้กูฆ่าง่ายขึ้นอ่ะหลังจากที่ผมจัดการโจรเสร็จผมก็ได้เอาม้ากับโจรมาไว้บนรถไฟกว่าผมจะทำเสร็จมันก็ค่ำแล้วนะครับแต่ว่าค่ำครั้งนี้เราก็ได้เจอกับแวมไพร์อีกครั้งผมเลยเลือกที่จะขี่รถไฟไปต่อโดยไม่ต้องสนใจอะไรจนกว่าจะเช้าตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ลงจากรถไฟแล้วล่ะครับแต่ว่ามันว่ามาหาผมบ่อยเหลือเกินผมเลยจำเป็นที่จะต้องลงไปต่อสู้กับมันมาดูกันว่าผมจะเอาชีวิตรอดจากแวมไพร์หรือเปล่ามาดินี่แน่โอ้โหนี่เหรอวะแวมไพร์โคตรกากเลย มีดีแค่วาร์ปได้นั่นแหละ damage ก็งั้นๆน่ะทุกคน เออ มันไม่ได้โหดเลยนะแวมไพร์ผมรู้สึกว่าผมจะไม่กลัวอะไรแล้วทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเว้นไว้ตัวหนึ่งก็คือ เอ่อ ผีหมาป่าแล้วกัน ผีร่างเบิ่มอ่ะ เออ ตัวนั้นกลัวอยู่ โคตรถึกเลย แรงด้วย และในคืนนี้ผมได้จัดการผีแวมไพร์แล้วก็ซอมบี้ไปจนถึงเช้าเลยทีเดียว และนี่ก็คือแวมไพร์ทั้งหมดที่ผมได้จัดการเมื่อคืนนะฮะ ทุกคนคิดว่าเยอะไหม เป็นไง ผมก็ได้ทำการเลี้ยงม้าไว้ด้านหลังด้วยนะฮะ กันผีวิ่งขึ้นมาด้านหลังนั่นเอง ถือว่าดีไหมทุกคน work ปะตอนนี้ผมเจอหมู่บ้านแล้วครับทุกคนแสดงว่าถ้าเราเจอหมู่บ้านเนี่ยเราก็จะถึงสถานีรถไฟแล้วทุกคน อาจจะอยู่ข้างหน้าไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ารถไฟของผมเนี่ยมันหนักแปลกๆนะ เออ มันหนักมากแบบแบบช้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหกูตกใจหมดเลย แป๊บนึงนะ ชิบมาไงวะเนี่ยผี ไอ้ซอมบี้บ้าเอ้ย ตกใจหมดเลย และในตอนนี้ผมก็ถึงสถานีรถไฟแล้วทุกคน ก็เป็นในระยะทางที่ หนึ่งหมื่น เมตรนะครับ เป็นสถานีรถไฟแรกนั่นเอง รู้สึกว่าของที่เราได้มาเนี่ยมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าวะทุกคน ดูดิ ก็ว่าอยู่ทำไมรถไฟมันหนักแปลกๆวะ ผมรู้นะครับว่าถ้ารถไฟของเราเนี่ยขนของเยอะมันจะหนักหรือเปล่านะ บางทีมันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะ เพราะว่าผมเคยเป็นครั้งหนึ่งขี่ม้าแบบช้ามากๆอ่ะ ม้ามันเดินช้าช้า และในตอนนี้ผมก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งในการขายของทั้งหมดที่ผมมี และเรามาดูกันว่าของที่ผมขายไป ผมจะได้มากี่บาทกัน และเงินทั้งหมดที่ผมได้มาในครั้งนี้นั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบสอง เหรียญนั่นเอง ทุกคนว่าเยอะไหม แต่ว่าสำหรับผมมันเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเล่นได้เงินเยอะขนาดนี้มาก่อน สิ่งแรกที่ผมอยากจะซื้อนั่นก็คือผ้าพันแผลหนึ่งอันนั่นเอง และแน่นอนว่าถ้าผมมีตังค์เยอะผมจะไม่ซื้อลูกซองก็ไม่ได้ เพราะว่าลูกซองมันสามารถจัดการผีทุกชนิดที่เข้ามาหาผมได้เลยทีเดียว แต่ว่าในครั้งนี้ผมเลือกที่จะอยู่ที่นี่ต่อสองคืน เพื่อที่จะรอเก็บศพผีแวมไพร์ผีหมาป่าร่างเบิ่มและนำไปขายเอาเงินเพิ่ม พอเช้าวันใหม่ผมก็ได้ทำอะไรเสร็จสิ้นหมดทุกอย่าง ผมก็ได้เวลาที่จะออกเดินทางอีกครั้ง นี่ก็จะเป็นบ้านหลังแรกในหนึ่งหมื่นวินะครับ เราก็ได้เจอจานทอง เอ้ย โอ้ย นี่มันถ้วยทอง โอ้โห อะไรวะเนี่ยซอมบี้ โถ่เอ้ย ตัวเดียวยังจะเข้ามาฆ่าเราทุกคนดูดิ แต่ว่าถ้วยทองเนี่ยมันขายได้น่าจะประมาณสิบไม่ก็สิบห้าเหรียญนะทุกคน ไม่น่าจะได้เยอะนะ ตอนนี้ผมเดินทางได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เมตรแล้วนะครับ แต่ว่าในค่ำคืนนี้เราไม่ได้เจอผีแวมไพร์นะครับ เราเจอผีหมาป่าร่างเบิ่มนั่นเอง บอกเลยว่าโคตรถึกไม่เป็นไรทุกคน เพราะว่าเราได้ซื้อลูกซองมาแล้วนั่นเอง เราจะมาลองลูกซองกันดูนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า และนั่นมันก็คือหมู่บ้านนั่นเองทุกคน รู้สึกว่าเราใกล้จะถึง สองหมื่น เมตรแล้วนะครับ หาป่าทุกคน หนึ่งนัด สองนัด สามอุ้ยสามนัดสี่นัด ห้านัด หกเฮ้ยโอ้โหรีรีเร็ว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 ตื่นเต้นจัดหกนัดตายทุกคน เราต้องยิงหกนัดนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมยิงตัวด้วยนะถ้าเรายิงหัวอย่างเดียวก็หกนัดเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่กลัวนะครั้งนี้เนี่ยเราซื้อลูกซองมาแล้วแล้วก็ลูกกระสุนลูกซองเรานี่ก็เยอะมากๆ แต่ว่าทำไมผีซอมบี้เออไม่ใช่ ทำไมมันเยอะจังวะไม่ใช่ตัวนี้มันวิ่งเร็วจัดทุกคน โอเคโอ้รีบรีเร็วๆดิโอเคโอ้โหกูจะตายเลยอุ้ยเชี่ยขนลุกเลยทุกคนอุ้ยด้านหลังมา โหไม่ได้ละยิงหัวยิงหัวโอเคได้อยู่ทุกคนทำไมเราไม่ขี่ม้าวะเราต้องขี่ม้านะทุกคนถ้าเราจะยิงกับซอมบี้ตัวนี้เนี่ยเราต้องขี่ม้าอย่างเดียวนะครับไม่งั้นเนี่ยรอดยากนะตัวอย่างใหญ่อะแต่ว่าวิ่งโคตรเร็วเช้าแล้วโล่งมากเลยทุกคนรู้สึกแบบปลอดภัยดีมากทุกคนที่เราซื้อลูกซองมานะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเก็บศพม้าป่าลังบึ้มแล้วก็นำไปขายกันนะครับและนี่ก็คือของมีค่าทั้งหมดที่ผมมีนะครับทุกคนคิดว่ามันเยอะไหมเยอะนะผมว่ามันเยอะนะเนี่ยดูดิหมาป่าม้าม้าที่ผมไม่รู้ว่ามันขายได้หรือเปล่านะผมว่ามันน่าจะขายไม่ได้นะครับตอนแรกผมว่าจะกลับมายิงโจรนะแต่ว่าไม่ต้องแล้วทุกคนมันโดนรถไฟผมเหยียบแบบโง่ๆและผมไม่รู้ด้วยว่าผมเหยียบมันตอนไหนดูดิโอ้โหมันก็วิ่งตามรถไฟผมนะมันโดนเหยียบได้ไงวะเนี่ยมันน่าจะโดนเหยียบตอนกลางคืนนะครับแต่ก็ดีทุกคนเราไม่ต้องเสี่ยงแล้วก็ไม่ต้องเปลืองลูกกระสุนด้วยนั่นเองนะฮะตอนนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าผมเดินทางไปไกลละจริงๆแล้วเรายังอยู่ที่หมู่บ้านตรงนี้เลยทุกคนผมยังไม่ได้ผ่านหมู่บ้านนี้ด้วยซ้ำนะได้ดูทุกคนสังเกตเห็นปะ รถไฟแบบช้ามากๆเลยนะครับตอนนี้เดินทางมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรและมันช้าจัดๆเลยและยิ่งไปกว่านั้นก็คือเราเจอผีแวมไพร์ด้วยครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะว้ามาฆ่าเรานั่นไงพูดยังไม่คันขาดคำมันว้ามาหาเราแล้วนะฮะผมต้องสู้แล้วทุกคนแต่ว่าผมขอไปจอดที่ไกลๆหมู่บ้านก่อนละกันผมกลัวซอมบี้มันวิ่งมานะฮะอ่าโอเคแวมไพร์ผมไม่กลัวแล้วทุกคนผมมันชินแล้วนะ ดูดิมันโอ้โหมันก็มา warp อยู่ด้านหน้าผมเลยรู้สึกว่ายิ่งไกลมันยิ่งโหดนะทุกคนยิ่งไกลมันยิ่งแบบ spawn เยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะผมว่าผมต้องคิดโอ้โหตกใจไปโถเอ้ยหมาป่าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนอะไรวะนี่ เจอแวมไพร์อุ้ยจะมาแล้วทุกคนกูตายแน่เลยสองตัว ตึงเกินแต่ทุกคนสังเกตเลือดผมดิตอนนี้เหลือแค่นิดเดียวเองนะ ผมต้องขี่ม้าแล้วผมขี่รถไฟไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ารถไฟแบบช้ามากๆโอ้โห spawn มาอยู่ตรงหน้าผมเลยแบบนี้ไม่น่าอยู่ทุยไม่ใช่ไม่น่าจะรอดนะผมเนี่ย โอ้โหตกใจหมดเลย มัน warp มาด้านหน้าผมเลยทุกคนถ้ามัน warp มาโดนตัวผมเนี่ยคือผมมีโอกาสตายได้สูงมากโอ้โห โอ้โหโดนชิบหายละหรือว่าเราต้องขี่ม้าแบบซิกแซกทุกคนซ้ายขวาซ้ายขวาแบบอะไรอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่ามัน warp มาเราจะได้แบบไม่โดนมันนั่นก็โอ้โหมึง warp มาแบบนี้แต่ว่าถ้าผมอยู่รอดตอนเช้าเนี่ยเราน่าจะได้ศพแวมไพร์เยอะมากเลยเนี่ยอุ้ยเช้าแล้วทุกคนแวมไพร์หายไปหมดแล้วครับด้านหน้าผมเจออะไรด้วยเฮ เป็นบ้านทุกคนโล่งมากครับดูไงเห็นไหมเจอบ้านนะครับ โล่งมากโล่งมากโอ้โหดูเลือดผมดินิดเดียวนิดเดียวก็จะตายแล้วนะครับแต่ว่าผมรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยปาฏิหาริย์ชัดๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเฮ้ยอะไรอะ เชี่ยบ้านบ้านหลังนี้ที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนทุกคนเดี๋ยวผมขอทำอะไรหมดก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจกันนะครับบ้านในนั้นอ่ะมันจะมีอะไรโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทำอะไรหมดละเดี๋ยวเราจะออกไปสำรวจบ้านหลังนั้นกันนะครับกูยังไม่ได้ไปไหนเลยมึงมึงมึงข้ามเลยเหรอวะเนี่ยสวยแล้วทุกคนคราวนี้เราไม่เจอผีแวมไพร์นะครับเราเจอผีหมาป่าลังเบิ่มนั่นเองและตอนนี้ก็อยู่ที่ระยะทาง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เมตรนะครับบอกเลยว่าเยอะแน่ๆเลยแบบนี้ได้เวลาแล้วทุกคนนี่ก็คือหมาป่าตัวแรกที่เราเจอนะครับแต่ว่าคราวนี้ไม่ต้องกลัวนะเราขี่ม้าไปด้วยแล้วก็ยิงไปด้วยนะครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์ก่อนหน้านี้นั่นเองแต่ว่ามันถึกจริงๆนะเออผมยอมรับเลยว่ามันถึกมากแล้วก็ตอนนี้ลูกกระสุนของผมมันก็เหลือแค่หกสิบเจ็ดนัดเองนะมันใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าผมจะอยู่รอดถึงตอนเช้าหรือเปล่านะถึกจริงโอ้โหถึกเกินโอเคเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหตกใจโอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 มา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 มึงจะไปหามันไม่ได้มาใจเย็นมาเดี๋ยวก็เช้าแล้วทุกคนอดทนนิดนึงเฮ้ยรั้ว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 โอ้ยไม่ใช่อะไรนะผมกลัวว่ามันจะเป็นบั๊กอะแบบว่าเป็นบั๊กติดอยู่ในรั้วออกไปไหนไม่ได้เฮ้ยเช้าแล้วทุกคนรอดฮะครั้งนี้ก็ยังแบบผ่านไปได้นะครับพอดีเลยทุกคนเราจะมาสำรวจบ้านตรงนี้พอดีนะครับก็ไม่มีอะไรเยอะนะทุกคนก็จะมีถ้วยทองแล้วก็รูปภาพอะไรต่างๆนะอันนี้รูปภาพที่แบบมีมูลค่านะครับแล้วก็นี่ไงถ้วยเงินก็มีถ้วยทองกับถ้วยเงินแล้วก็รูปภาพนิดๆหน่อยๆนะครับที่ขายได้นะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยเรามาเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าวะทุกคนหลังจากที่ผมไปสำรวจบ้านหลังนั้นมาผมก็ได้ขี่ม้าไปเก็บศพที่ผมได้ยิงไว้แล้วนำมาเก็บไว้บนรถไฟแต่ว่าผมก็ยังออกเดินทางไปไม่ได้เพราะว่ายังเหลืออีกบ้านหลังหนึ่งที่ยังไม่ได้ไปสำรวจแล้วทุกคนคิดว่าผมคุ้มหรือเปล่าที่ผมมาสำรวจบ้านหลังนี้เพราะว่าผมเจอถ่านสี่ก้อนในบ้านหลังเดียวเป็นอะไรที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทุกคนทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าทำไมผีหมาป่ากับผีแวมไพร์ของผมมันเหลือน้อยลงวะตอนทั้งที่ตอนแรกมันมีเยอะมากเลยนะโดยเฉพาะผีแวมไพร์แต่ว่าตอนนี้มันเหลือแค่ประมาณห้าตัวหกตัวเองอะโอ้โหเกมดีเกมคุณภาพอยู่ดีๆผีก็หายไปแบบดื้อๆแบบนี้เลยทุกคนดูดิถึงแล้วทุกคนนั่นไงโอ้โหค่ำเฮ้ยเราเจอผีแวมไพร์ด้วยไม่เป็นไรทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเราถึงสถานีรถไฟที่ สองหมื่น เมตรแล้วนะครับแต่ว่ารถไฟมันช้าไปเราจะจอดรถไฟไว้ตรงนี้แล้วก็ขี่ม้าไปแล้วกันนะครับได้เวลาที่เราจะต้องเอาของไปขายกันแล้วทุกคนมาดูกันซิว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้กี่บาทกันแน่นะฮะผมหวังว่าเราจะได้ประมาณห้าร้อยน่าจะดีนะครับแต่ผมเสียดายที่ผีมันหายไปดิทุกคนหายไปเยอะเลยนะโดยเฉพาะผีแวมไพร์นะครับหายไปเยอะเลยผีแวมไพร์ขายได้สิบห้าเหรียญเองนะทุกคนได้โคตรน้อยอ่ะแบบน้อยมากๆเลยในช่วงเวลานี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากการขายของแล้วมาดูกันสิว่าเราจะขายของได้เท่าไหร่กันแน่ถ้าดูจากจำนวนถุงเนี่ยมันก็เยอะนะแต่ว่าเงินที่เราได้มันก็ได้ประมาณสิบห้าบ้างแล้วก็สิบบ้างแล้วก็ยี่สิบบ้างก็มีนะครับโอ้โหเยอะมากทุกคนดูดิไม่เคยเยอะอะไรขนาดนี้มาก่อนนะดูดิโอ้โหความสำเร็จแรกของเรา นี่แคปรูปไปเลยเดี๋ยวเรามาเก็บตังค์กันเลยทุกคนว่าเราจะได้กี่บาทกันนะและเงินที่ผมได้ทั้งหมดนั่นก็คือห้าร้อยสามสิบเจ็ดบาทนั่นเองโอ้โหเยอะอยู่นะทุกคนเราน่าจะซื้อของได้เยอะพอสมควรเลยแหละแต่ว่าตอนนี้ผมเลือกที่จะยังไม่ออกเดินทางนะครับผมเลือกที่จะอยู่ฟาร์มตรงนี้ประมาณสามวันถึงสี่วันนั่นเองจะฟาร์มตังค์ให้ได้สักประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย ก่อนออกเดินทางนะครับเราจะได้แบบของเยอะๆเลยพอถึงวันที่สี่ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ผมไม่คาดคิดเกิดขึ้นเอาปืนปืนปืนใหญ่มึงไม่ยิงเอากูตายเอากูตายแล้วเนี่ยเอาปืนเจอโอ้โหปืนเอา วัดทำไมปืนใหญ่มันไม่ยิงวะเอาเอาแล้วไอ้ที่กูทำมา โอ้ยเหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยของกู ลูกกระสุนปืนใหญ่มันหมดเหรอวะถ้าผมรู้ว่ามันหมดได้ผมไปนานแล้วผมไม่ได้อะไรเลยทุกคนคือผมเสียดายของที่ผมหามาไงเสียดายมากเลยแล้วใครจะไปรู้ว่าลูกกระสุนปืนใหญ่มันจะหมดได้ด้วยไงเห็นว่ามันอยู่ในฐานไงก็คิดว่าไม่มีทางหมดอ่ะเออปกป้องผู้เล่นอะไรประมาณนั้นไปและคือตอนนั้นผมไม่ได้ดูจอด้วยไงทุกคนทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยละกันนะทุกคนคือผมเซ็งมากเลยว่ะไม่มีอารมณ์เล่นต่อแล้วว่ะทุกคนผมไปได้แค่ สองหมื่น เมตรเองแล้วผมก็ตายแล้วด้วยกดไลค์ทุกคนกดติดตามให้ผมด้วย ไปละปวดหมองเลยแบบนี้โอ้โหกระสุนหมดได้ไงวะเนี่ย